คุณผู้ชมคะปิดฉากรายการสายใยกศน.ค่ะหลังจากดำเนินการมากว่า 20 ปีเพื่อก้าวไปสู่สกร.วาไรตี้ค่ะ ว่าที่เรือตรีชูชีพอรุณเหลืองรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปิดฉากสายใยกศน.ก้าวไปต่อกับสกร.วาไรตี้ค่ะ ว่าที่เรือตรีชูชีพอรุณเหลืองรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เปิดเผยว่า สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV ในฐานะสื่อส่งเสริมการเรียนรู้มีหน้าที่ออกแบบและผลิตรวมไปถึงเผยแพร่สื่อวิทยุโทรทัศน์ที่มีเนื้อหาสาระด้านการศึกษาไปสู่ผู้รับบริการในแต่ละช่วงวัยเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมไปถึงการเป็นสื่อกลางในการสื่อสารนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ไปสู่ผู้ปฏิบัติรวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะรายการสายใยกศน.ค่ะซึ่งเป็นรายการในรูปแบบของการสนทนาที่ได้ดำเนินการมากว่า 20 ปีมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายครั้งและการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดเป็นการเปลี่ยนแปลงบทบาทภารกิจในการจัดและส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชนโดยคำนึงถึงความหลากหลายความต้องการของผู้เรียนและเปิดโอกาสให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยมีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV ค่ะจำเป็นต้องออกแบบและผลิตสื่อวิทยุโทรทัศน์ที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจขององค์กรรวมไปถึงหาแนวทางพัฒนาเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับโลกยุคดิจิทัลประชาชนเข้าถึงสื่อที่มีประโยชน์ของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV ให้ได้มากที่สุด ทางด้านนายกสิพัฒน์ภูลังกาผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวว่า จากการเปลี่ยนแปลงบทบาทและภารกิจของสำนักงานกศน.สู่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาเห็นสมควรปรับปรุงและพัฒนารายการสายใยกศน.เป็นสกร.วาไรตี้หรือชื่ออื่นตามมติที่ประชุมเพื่อให้สอดคล้องกับบทบาทภารกิจขององค์กรในปัจจุบันทั้งในด้านเนื้อหาสาระและรูปแบบรายการที่ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการกลุ่มเป้าหมาย โดยนำข้อมูลการผลิตรายการเดิมมาวิเคราะห์ทำกระบวนการกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ข้อคิดเห็นและเสนอแนะแนวทางการดำเนินงานตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมในการคิดรูปแบบรายการใหม่เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนดำเนินงานผลิตและเผยแพร่รายการให้สามารถสื่อสารนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ไปสู่ผู้ปฏิบัติได้ตรงตามความต้องการขององค์กรและกลุ่มเป้าหมายผู้รับชมรายการได้อย่างมีประสิทธิภาพ